แบบฝึกหัดบทที่ หก นะคะ เศษส่วนนะคะ แบบฝึกหัด หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การอ่านและการเขียนเศษส่วนนะคะ ข้อที่ หนึ่ง เขียนเครื่องหมายถูกเนี่ยนะคะ ทับรูปที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันนะคะ มาดูรูปกันนะคะ รูปที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันก็จะเป็นรูปนี้นะคะ รูปนี้นะคะ รูปนี้ แล้วก็รูปนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรูปนี้นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ เติมคำตอบนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ รูปนี้แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ส่วนเท่าๆกันนะคะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ อ่านว่า เศษ หนึ่ง ส่วน สี่นะคะ ตัวเศษคือ หนึ่ง ตัวส่วนคือ สี่นะคะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ รูปนี้แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ส่วนเท่าๆกันนะคะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ อ่านว่า เศษ หนึ่ง ส่วน แปดนะคะ ตัวเศษคือ หนึ่ง ตัวส่วนคือ แปด นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ รูปนี้แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ส่วนเท่าๆกันนะคะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนสิบนะคะ อ่านว่า เศษ หนึ่ง ส่วน สิบนะคะ ตัวเศษคือ หนึ่ง ตัวส่วนคือ สิบนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ รูปนี้แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ส่วนเท่าๆกันนะคะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนห้านะคะ อ่านว่า เศษ หนึ่ง ส่วน ห้านะคะ ตัวเศษคือ หนึ่ง ตัวส่วนคือ ห้านะคะ